โอเคครับ สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ต่อเมาส์เล่น PUBG นะครับ โคตรโกงเลยบอกเลยแบบโคตรโกงเลยเล่นแบบ
เนี่ย
โกงผู้เล่นในมือถือมากเลยอะแบบเรามาต่อเมาส์แบบเนี้ยจะเป็นไงเหมือนคอมหรือเปล่าไปไปดูกันในเกมเลยเริ่มเกมเลยโคตรเดือดเลยบอกเลยอือหือเดือดจะจัดนี่ปุ่มตั้งก็ประมาณนี้
โอ้โหมอไซค์ใส่กระเป๋าเนี่ย
ตั้งเหมือนคอมเลยเหมือนเหมือนคอมทุกอย่างเลยโคตรจะโกงอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกม มาอยู่ในเกมไปเรียบร้อยนะครับ มาวิเอาเรื่องนะใช้ใช้ไล่อย่างนั้นเนี่ยนี่ scope แล้วก็ยิงคลิกขวายิงคลิกขวายิงอืมพอได้พอได้อยู่ไปกดมาจะเป็นไงอะมาอิเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยอือหือมันเกรงกลัวว่ะไม่เหมือนที่โม้ไว้เลยหลังเหรอหลังเหรอเรียบร้อย
พี่เข้ามาช่วยผม
ยิงเพื่อนเราเหรอนายนายยิงยิงเพื่อนเราเหรอเอาจริงไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ PUBG เนี่ยเล่นแต่ Free Fire มาลองบ้างเอ้าแล้วไปไหนหมดอ่ะนี่ไงซึ่งซึ่งหน้าเลยซึ่งซึ่งหน้าเลยเราเร็วกว่าเอ้ยเสียง <laughs> เราเร็วกว่าเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาหน่อย
โอ้พี่นัดเดียวยิงผมอะตรงผมเนี่ย
อุ้ย สไน โดนสไนว่ะ
ตัวเดียวพี่พี่ไกลผ่านพี่ไกลซ้ำผม
ทำไม scope ไม่มีวะปืนเมื่อกี้เนี่ย ไม่น่าเปลี่ยนอุ้ยนี่ไงเอ้าขาเก้าแปดเหรอเชดโคตรคมเลยตัวนี้
สองสาม เจาะไอ้บอลเลย
มันมีขาเก้าแปดนะเพื่อนระวังนะ
หมด
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง
คือกันยามันเป็นของที่เดิมได้ไหม
สองตัวเลย
น่าจะไม่ได้
อือหือ
ไม่ทัน
อือหือสองตัวสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
ทันเปล่าทันอยู่
เรียบร้อยโอ้ย
ลงแค่นี้ผมเก็บของดีกว่า
คาเก้าแปดว่ะคมนะตัวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนคาเก้าแปดเฉยเลยเราจะอ้อมหลังมันสไลด์กดมามาข้างหลังมันอือหือเข้าข้างหลังได้เปรียบ อ้าวไหนอะหายไปไหนหมดแล้ว เฮ้ยไม่เจอเลยวะ
เอ้าคือไม่มียา
อะไรครับเนี่ย แต่ก็
คือไม่มียา
อุ้ยสอง
ใครเก็บยาไปหมดอะ
เฮ้ยขานี่แบบคมจริงนะทุกคน โคตรคมเลยอ่ะอืมเต็มที่เลย ตัวคาเหรอ ตัวนั้นเหรออุ้ยดีดเป้าดีด คือเป้าสายมาก
ผมนึกว่าผมมียา
โอ้โหระเบิด โคตรเดือดเลยเกมนี้ โดดยังไงวะอย่างเงี้ย เล่นก็ง่ายๆนะเหมือน Free Fire เลยกดปุ่มแต่ว่าเป้ามันไม่ล็อก เป้ามันไม่ล็อกก็เล็งเอาอืมเราคุมกับเมาส์ เป้าไม่ล็อก ไม่ล็อกก็คมอยู่ ไม่แล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ยโคตรคมเลยทุกคน มา ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
คืออะไร
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้
วงนี้แรงมากนะพี่
ลนลุมว่ะ
โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยจะเกิดใหม่อะถ้าไม่ไหวก็ไม่ลงมาพี่ต้องลงมาก็ได้ถ้าไม่ไหวอะ เต้นเลย
เฮ้ยกดปุ่มอะไรวะเนี่ย อ้าวแพ้อีกแล้วแพ้ <laughs> เฮ้ย เล่นยังไม่ค่อย เป็นน่ะ ถ้าใครเล่นเก่งนี่คือแบบสุดยอดเลยนะเนี่ย ปุ่มอะไรก็แบบ ปรับความเร็วก็อืมประมาณนี้เลย พอละ